สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้มีรถ Isuzu มาให้ชม สาม คันครับ ตามมาดูครับว่า สาม คันนี้ใส่ล้ออะไรบ้างฮะเริ่มจากคันแรกเป็นสีเทานะฮะปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรถ cab นะครับ คันแรกเนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด สีดำเงาลาย E-band นะฮะเป็นที่ชื่อเรียกกันลักษณะ E-band ก็คือก้านเนี่ยเป็นก้านตรงล้อตัวนี้ไม่ยืดนะฮะ เป็นล้อออฟเซ็ตบวกเยอะนะครับก็จะอยู่ในซุ้มล้อนะฮะออฟเซ็ตอยู่ยี่สิบห้านะครับกว้าง แปดจุดห้า หน้าหลังเท่ากันสี่วงนะครับใส่ยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับเป็นตัว Venom นะครับเท่ากันสี่วงข้างหน้าก็มีปิดฝาครอบคลิปเปอร์ให้ฮะเพื่อความสวยงามนะครับ งานสวยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจัดทรงหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับโหลดหน้าสองหลังสามก็สเต็ปใช้งานวิ่งทางไกลนะครับในคันแรกเดี๋ยวมาดูคันที่สองต่อเลยนะครับคันนี้เป็นลาย TE สามเจ็ด เป็นสี ดำด้านนะครับดำด้านหยอดแดง ตัวนี้จะเป็นล้อหน้าหลังนะครับล้อหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะฮะแต่ว่าล้อหน้าเนี่ยเราใส่กระยางสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ อ่าล้อหน้าสอง สี่ ห้าล้อหลังสิบนิ้วครึ่ง ก็จะล้นออกมานิดนึงตรงแก้มยางนะฮะออกมานิดนึงแต่คันนี้ล้อหลังปกติเนี่ย บางคันเราก็ใส่เป็นสอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปดนะฮะในส่วนหน้ากว้างแต่คันนี้ลูกค้าอยากจะได้ยางไซส์เดียวกันเพื่อที่จะสลับยางได้นะครับก็คือปกติตามสเปคมาเนี่ยหน้าสอง สี่หลังสอง เจ็ดแต่สลับยางหน้าหลังไม่ได้นะครับบางคนก็อยากจะไว้สลับยางได้ก็เลยต้องการยางที่ไซส์เท่ากันคือยางสอง สี่ ห้าเนี่ยใส่กับสิบนิ้วเนี่ยใส่ได้สบายไม่มีปัญหานะครับคันนี้โหลด เท่ากันฮะจัดทรงสองหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วลักษณะความสูงเท่ากับคันแรกนะฮะลองถอยมาดูหาเท่ากันนะครับอ่าเป็นรถสีเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เปลี่ยนน็อตล้อด้วยฮะเปลี่ยนน็อตล้อสีแดงให้เข้ากับตัว หยดแดงที่ก้าน นะครับ มาถึงคันสุดท้ายคันนี้ เป็นรถแคปเหมือนกันนะครับ รถปีเดียวกันแต่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน รถคันนี้เป็น ลูกค้าผู้ใหญ่ใส่ล้อขอบสิบแปดเหมือนกันนะฮะเป็นของ เจ พี ตัวนี้กว้างเก้านิ้วทั้งสี่วงนะครับ mirror ที่ก้านเป็นสีดำเงานะครับ ติดฝาครอบคลิปเปอร์ให้เรียบร้อย ส่วนยางเนี่ยคันนี้เน้นวิ่งทางไกลนะครับต้องการความนิ่มนวลเยอะนิดนึงโหลดหน้าหนึ่งนิ้วหลังสามนิ้ว ยางใส่เป็นเบอร์สอง ห้า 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 สิบแปดนะครับ ทั้งสี่เส้นเท่ากัน ดูนะครับคันนี้คันนี้จะดูทรงแล้วก็โอเคนะครับสำหรับยางเบอร์ห้าสิบห้าเนี่ย หน้าหน้าหนึ่งหลังสามนะฮะดูลักษณะก็เพื่อในการใช้งานได้สะดวกแล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลนะฮะก็เดี๋ยวจะแผนภาพให้ชมพร้อมๆกันนะฮะว่า รถทั้งสามคันเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเป็นรุ่นแคปแต่ว่าแต่งล้อกับยางคนละเบอร์กันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถรุ่นนี้เนี่ย ต้องการเปลี่ยนล้อยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนล้อหน้ากว้างเท่าไหร่ ใส่ยางซีรีส์อะไรเนี่ยหรือการที่จะโหลดหน้าหรือจัดทรงเนี่ยกี่นิ้วก็มาปรึกษากันแล้วนะครับ บอกว่าท่านใช้งานยังไงขับไปไหนบ้างเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าควรจะจัดแบบไหนยางเบอร์อะไรให้นะครับติดต่อที่ Manitcentermax ได้เลยนะครับยินดีนะครับผมขอบคุณครับ